สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ มีโรงงานรองเท้าอยู่โรงงานหนึ่งนะครับ เขาต้องการที่จะขายขยายตลาดขยายโรงงาน ก็เลยส่งเซลล์สองคนนะครับ ไปดูงานที่ประเทศแอฟริกาครับ ส่งขึ้นเครื่องไปเลยนะเซลล์ของสองคนแรกก็ไปถึงที่แอฟริกานะครับ ต่างคนต่างแยกกันไปดูพื้นที่นะครับนะไปดูดูดูเซลล์คนที่หนึ่งรีบบินกลับมาเลยครับ บินกลับมามาหาเจ้านายบอกเออเจ้านายครับ อย่าไปเลยครับที่เนี่ย ถ้าไปเนี่ยเราเจ๊งแน่เลยครับเจ้านาย ทั้งประเทศเนี่ยไม่มีใครใส่รองเท้าเลยครับเจ้านายครับ เราขายไม่ออกแน่เลยครับเจ้านาย ถ้าไปเนี่ยเราเสียเงินเสียทองแน่เลยครับเจ้านายครับ เราอย่าไปลงทุนเลยนะครับเจ้านายครับ ยังไม่ทันที่เซลล์คนแรกจะพูดจบเลยนะครับ เซลล์คนที่สองตามกลับมา มาพร้อมกับความดีใจมาพร้อมกับความหวัง เจ้านายครับเจ้านายครับ เราจะรวยกันใหญ่แล้วครับเจ้านายครับ เจ้านายรู้ไหมครับที่เนี่ยนะครับ ประเทศนี้ยังไม่มีคนใส่รองเท้าเลยครับ เจ้านายยังไม่มีโรงงานรองเท้าเลยครับ เจ้านาย เราจะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวของที่ประเทศนี้เลยครับ เจ้านาย เราต้องรีบไปเลยนะครับ เจ้านาย เราต้องรีบไปนะครับนะเรารวยแน่ๆครับเจ้านายนะตลาดเรากว้างมาก ถ้าคุณเป็นเจ้านายคนนี้คุณจะเลือกเซลล์คนไหนไปต่อกับคุณครับ ระหว่างเซลล์คนที่หนึ่งกับเซลล์คนที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสนะครับอยู่ที่มุมมองและก็ความคิดนะครับ การมองเห็นโอกาสในสิ่งที่บางคนมองไม่เห็น นั่นเป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำเงินได้ทำกำไรได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ บี ยู จี and บี อาร์ พี Anytime anywhere you can make money สวัสดีครับ